เดี๋ยวค่อยใส่ อันนี้ กลางกลางไลฟ์
โอ้โหมีกลางๆไรค่อยใส่แว่นโอ้โห มัวไปหมดเลยพี่มองอะไรไม่เห็นเลย
แสบตาไงต้องใส่แว่นแล้ว
อุ้ย เช็ดหน่อยแว่นน่ะ
50 บาทนะนี่50 บาท เป็นไง
แล้วแว่นที่กูให้ไปไหน
อยู่ในกระเป๋านี่แหละ
ใช่เปล่า
เอาไปขายแล้วมั้ง
ไม่ถ้าให้แล้วอะไรไม่เก็บรักษาขนาดจะไม่ให้ของแล้ว
คาโก้ขายยาวป้ายนี้ใช่ไหม
อันนั้นซื้อมา900 กว่าบาทมั้ง
ต้องเข้าใจนะเพราะแดดเมืองไทยมันแรง
ลูกค้าเข้ามายังอ่ะ
แต่คนอื่นเขาก็ไม่เป็นนะ
เสื้อผ้าร่มป้ายดอกไม้ใครรอคุณพี่ อุ้ยลูกค้านั่นไงที่อยู่เชียงใหม่จัดไป4
เออ
ลูกเลยอ่ะ
ใหม่เลยอ่ะดูดิ
ร้องหาพ่อหล่อรวย เป็นไงล่ะลูกเขาทักแล้วไง ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ซิปสวมรวมกันนะจ๊ะใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใส่แล้วมันก็ชิคชิคคูคูแบบนี้แหละพี่
สตรี สตรีอย่างเรา
อะไรอะไปอ่านสิ iPad ไม่ได้ออกมา
เสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้บ้างสิได้เลยพี่ด้าเดี๋ยวจะรีวิวอยู่
ได้เลยของมาลงใหม่
โคลัมเบีย
ไอ้มุกไอ้เบนมองอะไรมองเสื้อหรือมองไอ้มุก
เอ้ยเอ้ยแมวจะถูขากล้องแล้ว
โคลัมเบียพี่ เฮ้ยหยุดเลยลูกลูกสาวแม่หลบไปค่ะ
ใส่แล้วมันก็จะอย่างเงี้ยพี่ชิคชิคคูคูเห็นปะ
พี่ด้าเรื่องของเรื่องนะ รีวิวไม่ทันเสื้อสาวอวบ เมื่อวานก็เปิดมงกุฎ
มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันนะจ๊ะ
นี่โคลัมเบีย
อะไรอะ เอา iPad ออกมาสิพี่แม่มองไม่เห็นเลย
เสื้อกีฬาด้วย
ขอดูยอดนี้ไปนึงนะ
เสื้อกีฬาเปิดไปแล้วสิเสื้อกีฬามาเยอะไหมโอเวอร์
เสื้อกีฬามันมีแต่
ไม่เยอะ
oversize นะพี่ด้า
เบอร์หนึ่งหรือเปล่า
โยนไปเลยข้างล่างเลย
เดี๋ยวมาก็บอก
เบอร์หนึ่งมีไม่กี่ลูกเอง
โอ้เบอร์หนึ่งมาสิเปิดไปแล้วไงเราเปิดไปแล้ว
เบอร์หนึ่ง
โอ้สีแดงสวยจังพี่
เสื้อกีฬามันไม่ค่อยมาเลย
ใครรอใครจะรับรีวิวสวัสดีซาท่านผู้ชม เป็นอะไร เปิดรับพนักงานอีก80 คนนะคะยกของไม่ไหวตอนนี้ งานเยอะอ่ะคุณพี่ แอดมินอีก28คนค่ะ
โอ้ยตกใจมากเลยอ่ะนึกว่ามาจาก
มา
ดูหน้าดิไม่ต้องพูดเนาะไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะแพทเป็นไรอุ้ย
ไม่ต้องพูดเนอะ
อุ้ย
อย่างอะ
นี
ทรงแจ็คเก็ต่
อย่าง
แจ็คเก็ต
มุกลองใส่ทรงนี้ดิมุกใส่ทรงนี้เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนอะไรก่อน
เหมือนอะไรแพทพูดดีๆนะเว้ย
เหมือนมาจากกรุงโซล
โซเวียต
ไม่ได้พูดนะ
โซอะไรอ่ะ
พี่ขออนุญาตต้องขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะเพราะว่าแดดมันแรงหนู
ตาเป็นไร
คือตาไม่ค่อยดีมันสู้แสงไม่ค่อยไหว
อ๋อ
จ้า เมื่อก่อนจับอึ่งจับกบอยู่กลางทุ่งนาไม่
ไม่ได้เป็น
ทนดูเอาหน่อยพี่ทนดูเอาหน่อยถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็น
เป็นเหรอ
ตัวนี้
ตาไม่ค่อยดีละอายุเยอะ
Made in USA ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ต
ไม่ใช่ ปกติก็สู้แสงนะพี่แต่ด้วยช่วงวัยอ่ะ
ตอนนี้สายตาดูใส่สู้แสงไม่ได้ละ แดดแรงนี่ แจ็คเก็ตหล่อๆ Made in USA นะ
นี่แบบนี้แหละที่ต้องการ
บาย
แล้วก็ไม่เคยเจอนะพี่เจ
พอเราเข้าแบบ
2,700นะ
วัย30อะเนาะก็จะมีผมงอก
3,700
30 บวกแล้วโคลัมเบียอีกตัว โคลัมเบียโคลัมเบียนี่โอ้โลโก้เขาอยู่ตรงนี้ โลโก้เล็กๆมองไม่เห็น
หนูก็กว่าจะพิมพ์ได้พี่เอ้ย
เอาแว่นไหม
อุ้ยไหนเอ๊ะ
ใจเย็น
เพิ่มหนวดกันอีก
โอ้ยลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยพี่หนูยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย <laughs> ก่อนก่อนใจะเย็นๆ30คนละ
อะไรพี่ ไนกี้ค่ะไนกี้หล่อๆเลยสีดำ
นายขี่นายขี่ใครจะรับรีบนะพี่มาเยอะไหม
เหลือแค่ประมาณไม่ถึง20ละ
โอ้โห10 กว่าลูกอ่ะพี่ แล้วคืออะไรรู้ป่ะ
ก็คนนั้นก็เอาไป 4-5 ลูกแล้วคนเดียว
คนเดียวไป4ลูก
<laughs> ยังไม่ทันได้ ลงจากรถเลย
เปิดเลยเขารออ่ะพี่บางคนรอ
พี่รีบอกนี่โลโก้เขาเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหย
โลโก้รีบอกนี่เป็นลาย
ใส่แล้วแบบอย่างหล่ออ่ะ
ไอ้นี่ด้วย รีบอก
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย3,700ส่งฟรีมา เดือนกว่ามาทีนึงพี่ใครที่รออ่ะบางทีเราจำเฟซไม่ได้นะพี่นะมาติดตามในไลน์นะคะลูกค้าบอกด้วยนะบอกด้วยนะอย่างเงี้ยพี่เราก็เอออย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงอ่ะโอ้โห memory เต็ม
หายไปหมดแล้วชื่อลูกค้า
แล้วมัน run ไปเรื่อยเนาะ
New Balance ตัวนี้หล่อจัด
โอ้โห
New Balance
ตัวนี้ก็อย่างหล่อเลยอ่ะ
มาได้ไงใช่มาแล้วเร็วๆ
เร็วๆจะหมดแล้วนะมาแล้วก็จะหมดแล้วพี่อะ
มาเมื่อเช้าเนี่ย
หล่อๆเลยตัวนี้ ใครรับรีวิวพิมพ์เลย
มาเมื่อเช้าเลย
หล่อจังเลยครับ
รับโอเค
เคพี่รู้เรื่องขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเลยนะมาเลยนะ
สีแดงแรงฤทธิ์จ้าเอาลูกใหม่ด้วยเปล่าเอารับไม่ทันแล้วจ้าคุณพี่
ไม่ต้องแย่งกันนะจะเอาลูกใหม่กันไป
อะไรเนี่ย
โคลัมเบีย
ราคาเท่าไหร่ 3,700 ราคาเดิมเลยพี่เอ้ยว้ายนักเก็ตปลา
โคลัมเบียสีดำสนิทนะแต่ถ้าเข้าใกล้กล้องมันจะเฟดต้องห่างๆเห็นไหมพี่
นักเก็ตปลา นักเก็ตปลามีลิขสิทธิ์ป่าวะ โอ้โหแชมเปี้ยน โอ้โห พี่ยังไม่ได้ใส่อ่ะ เอาคิดดูป้ายดอกไม้ในตำนาน ของเราลงสดๆใหม่ๆไม่มีค้างสต็อกนะพี่นะ
โอ้โห
OMG เอามาดิมาดิโอ้โห สองตัวติดล็อตนี้ของมาแบบ ของมาใหม่มากเลยอ่ะ พี่ ดูป้ายห้อยดิ ไม่ได้หลอกนะเนี่ยเปิดกันสดๆเลย
หุย
เธอจับฝั่งนั้นให้ฉันหน่อย
โอ้โห โอ้โหยาวเท่าข้อศอก
ราคา 3,700 บาท
โอ้โห
พี่เอ้ย
OMG ว่ะแชมเปี้ยนอยู่ไหนอะเมื่อกี้ เอาป้ายออกมาอย่างงี้
โอ้โห
กระสอบละ
โคตรใหม่ละสองตัวดูดิ
ใครรับเนี่ย
ลูกค้าประจำไหนป้ายอยู่ไหนอะมุก
ที่แขนเนี่ย
ยังไงข้างล่างอ่ะที่แขน
เฮ้ยลูกทะเลาะกันอีกแล้วเบนพี่ดู อ่ะเกินต้านป้ายดอกไม้
เกิน
ในตำนาน ดูข้างหน้าดิหูวินเทจมากเลย ไอเล่ฟ้องละ
เสียงไอ้ถังแท้ๆงำงำงำไอ้เล่อะไปฝึกด่าไอ้เล่ก่อน
ได้เลย
โอ้
ออกตัวแทนไอเล่ว่ะ
3,700 45 กิโลจ้ะ
ออกตัวแทนไอเล่
พ่ออย่างนี้ก็ไม่ไหว
แต่เล่ก็รักมันนะพี่เจ
เอียงว่ะ
ลำเอียงเนาะ
เออ
ไอเล่รักมันนะเห็น
ยังไม่ถึงกรงเลยด่าไอ้เล่ก่อนละ
ไอเล่ทำแล้วว่าลูกสาวฉันเป็นไรอ่ะ
รักแล้วก็อ้อนพ่อเขาจะ
ไหนๆก็ไม่มีใครรักละก็เลยเรียกร้องความสนใจโดยการประชดชีวิตตั้งแต่เช้าแล้ว
พี่เจลูกสาวพี่เจเป็นไรอ่ะ
อ่อย
พี่เจน
ประชดชีวิต
อยาก
ดีบอกเลย
จะลองเข้าห้องไง
เอารีบอกมองไม่เห็น มุก ถอดแว่นเถอะ
<laughs>
หมู สรุปแล้วที่ใส่แว่นเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวไปเอาครับได้เลยคุณพี่
สรุปที่ใส่แว่นไม่ใช่มองไม่เห็นนะพี่จ้ะ
หาสายตาฉันมันสู้แสงไม่ได้เนี่ยฉันมองออกไปไม่ได้
แต่มองไม่เห็นสักตัวเลยนะโลโก้อะ
คนทำเลสิกมายังไม่ใส่เลยแพทเอาเลแบนในรถมาใส่สิวะ
อืม
เออดิ
เหยียบหักนี่อย่ามาหักเงินนะบอกก่อน <laughs> มาแถวนี้
โอ้โห
อย่าเอามาแถวนี้นุ้ย
รีบบอกเลยวะ
ไนกี้พี่เอ้ยไนกี้
ขอโทษที่ดูเพลง
แบรนด์มีให้ลุ้นอยู่แล้ว ค่าส่งโคราชประมาณ200 บาทคุณพี่
เดี๋ยวต้องซื้อโต๊ะมาใหม่ละ โอ้โหย
ค่าส่งประมาณ200 บาท ต่อหนึ่งกระสอบแต่ถ้าพี่อยู่อำเภอห่างไกลอ่ะ ก็จะ อาจจะมี 300
250 300เนาะ
แต่ถ้าพี่อยู่ธรรมดาเนี่ยมันก็ประมาณ200
ไอเป็นอันนี้มันเป็นขี้กากปะ
เออ อันนี้นอติก้าค่ะ นอติค่ะ
แล้วมันโดนแบบ
โลโก้อยู่ตรงนี้
หรอแล้วมันก็ถูก
ไนกี้ครับผม แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะ
เหมือนมันโดนกาวจริงๆว่ะ
45 กิโลเฉลี่ยประมาณ 120 ตัวบวกลบนะคะ
ไปนอนข้างกระสอบได้เลยนะ
สวยอะตัวนี้ผ้าบาง ตัวนี้สวยเลยอะ รอใหม่ๆเลย
ไปนอนข้างกระสอบ
โอ้ Speedo
สีสวยนะ
Speedo สีสวยมากแม่ ใครจะสั่งรีบสั่งนะพี่ ดูอย่างเดียวไม่ได้นะ
เร็วๆหน่อยแหม่มเร็วๆหน่อย
อุ้ย
ช่วยกันซื้อหน่อยพี่เร็วๆของ ลงเยอะเมื่อเช้า
ของลงเยอะพี่แล้วก็เนี่ย จะต้องจ่ายเงินแล้วเนี่ย พี่เอ้ย เร็วๆเร็วๆเร็วพี่ช่วยกันหน่อยถือว่าช่วยๆกันนะพี่
โอ้โอ้โอ้ซี
บอกลูกค้านี่ถือว่าช่วยๆกัน
ช่วยกันซื้อพี่แล้วหนูจะได้ลงของใหม่อีกนะ
เออ หนูจะได้ลงของใหม่ พี่ซื้อเร็วๆ หนูก็ลงเร็วๆเนี่ยแหละ อุ้ยไนกี้โคตรหล่อ เอออาดิดาส
เอออะไรวะ
แว่นเอาแว่นมาสิ
ใส่แว่นปะ
เอออะไรวะ
อาดิดาสพี่ โคตรหล่อเลย
คุณนึกถึงเครื่องตัดเมื่อวาน
เครื่องตัดคุย
วินเทจวินเท
โอ้ยสวยตัวเนี้ย
จ
สวยเนาะ
เออ
แม่เสือสาวเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
อุ้ยรอลอยแล้ว โอ้โห
จริงบางตัวไม่ใช่แบรนด์อะแต่สวยอะเออก็ขาย
ตัวนี้หล่อมากเลยว่ะ
ได้นะ
นี่อะไรเนี่ย
เก็บเก็บป้า
เพื่อนกันกับแก๊ปค่ะ
เกป้า
พี่แต่หล่อมากดูดิ
แบรนด์เหมือนกัน
เอป้าเหรอ
ใครจะสั่งนะสั่งกระสอบใหม่ได้เลยเพราะว่ารีวิวขายไปแล้วนะจ๊ะ
หล่อหล่อเลยครับผม บอกเลยเสื้อผ้าร่มนี่เรายืนหนึ่งเลยนะพี่นะ ไม่มีใครเทียบเทียมในโลกล่า
USA Made in USA ตัวนี้
และถ้าถามว่าใครบอกไม่มีบอกเองนะจ๊ะ
ขายดีมากพี่
ระวังเพจปลอมนะ ฉันเข้าไปดูแล้วที่ลูกค้าโดนโกงอ่ะ คนติดตามนางเยอะนะ20,000
อืม
อือหือ
กว่า แต่โกง
อืม
แต่ไม่มีไลฟ์สดอะไรเลยอ่ะโพสต์รูปอย่างเดียว
ถ้ามันไม่มีไลฟ์สดก็มันก็ไม่สมควรไง
เออมันแล้วมันขายดีกว่าเราอีกนะ
ไม่มันขายถูก
ตัวละ5 บาทเสื้อยืดตัวละ5
เออ
บาทมันขายอ่ะ ใครอยากรู้ทัก inbox มาเดี๋ยวส่งเพจให้ดูนะคะ หลายเพจ
โดนกันเยอะ
มากเลย
ทักมาเต็มแล้วมั้งน่ะ ทักมาเต็มแล้วมั้งน่ะ
แล้วลูกค้าก็จะบอกว่าอะไรวะ โดนมาแล้วกลัวแล้วเข็ด
แล้วมาเข็ดที่เรา
แล้วจะมาเข็ดที่เรา
อุ้ยโคตรน่าเสียใจเลย
มาเข็ดที่เรา ที่เรานั่งไลฟ์กันทั้งวันเนี่ย มาเข็ดที่เราไม่กล้าโอนเงินให้เรา
จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
แต่กล้าโอนเงิน
เออ
ให้
ให้เพจ
มิด
มิจฉา
มิจฉาชีพไป
เพราะมิดมันขายถูกพี่หนูเข้าไปดูแล้ว และอีกเพจหนึ่งนะรีวายอ่ะเราขายอยู่10,000 กว่าใช่ป่ะ
ขาย 5,000
มันขาย 5,000พี่ต้นทุนยังไม่ได้เลย ลูกค้าก็รีบโอนสิฮาวายเกรดเอมขายกี่พัน
เออขายแบบโอ้โหทีเป็น
7,900อะไรอย่างเงี้ยพี่ฮาวายเกรดเอซึ่งราคามันก็แตะเกือบ20,000ใช่ไหมแต่มันขายแค่นั้นลูกค้ารีบโอน
เออ ลูกค้ากลัวไม่
เรียบร้อย
บล็อก
ได้
บล็อกสิจ๊ะ
โอนเสร็จก็โดนบล็อก ทีนี้ก็กลัวละเข็ดละ
ไม่ได้อะไรเลยแล้วมาเข็ดที่ฉันพอดีเลย
อืม
ฉันผู้ซึ่ง
ฉัน
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดทุกวัน
เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เท่ปะ
น่าน้อยใจยิ่งนัก
แล้วก็จะบอกว่าไม่กล้าแล้วค่ะ ไม่กล้าสั่งแล้วค่ะ
กลัวค่ะ
ไม่กล้าที่กูพอดีเลย
เอองงมากทีนี้
เสียใจนะ
พัด ดูนี่ดิ
ไน กี้อะไร
<laughs> ทำให้หน่อย ใช่ อุ้ยไนกี้ไง
อย่าง ก็ไนกี้ไนกี้พี่แม่
เธอพูดไนกี้ดูดิพี่
ถูกและดีไม่มีในโลกถ้าเจอคือหลอกแดกอุ๊ย
ไม่เอาไม่เอาพี่มดไม่เอา อุ้ย
หลอกแดกจำไว้ลูกค้าพิมพ์
หลบได้
ไม่หรอกคือเราก็
เฮ้ย
เจออย่างเงี้ยทุกวัน
รีบอกจ้า อุ้ยไปหอย
มุกเดี๋ยวเราเอาชุดไปวิ่งที่ริมหาดกันเนาะ
เนาะ
ตอนเช้า
ดูขยันเนาะ
จ้าขยันเนาะ
เปล่าจะไปถ่ายรูป
อืม อืม
อะไรนะ
สร้างภาพ
ออกกำลังกายไงที่
ใส่ชุดไปวิ่งแหม
สร้างภาพให้ผู้ชายดู
อ๋อตอนเช้าอะเหรอ
ขยันเนะ
ใช่นะวันไหนๆมันก็ว่างไง
6 โมงเช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตื่นอะ
เออไปดูพระอาทิตย์ไง
ตื่นก็จะต้อง check out แล้ว <laughs> จับเวลาแล้ว
เช็คเอาเที่ยงเช็คเอาเที่ยง
ยืมไปกระสอบให้ซ้อมเถอะ
อะไรวะเบนซ์ พูดจา
บอกว่าอะไร
บอกว่าเย็นบนกระสอบให้ซอง
อืม
พูดจาไม่ดี
โห อันนั้นอะไรอ่ะ
เยอะเนาะ
ยังไม่ได้โชว์เหรอโอ้โห
โอ้โหโคตรเยอะเลยพี่ลูกนี้ไปก่อนได้ไหมอะ ไปก่อนได้ไหมอะ
เหลืออยู่จำนวนตัวก็ คุ้มๆอ่ะพี่ราคาเนี้ย
ไม่คือผ้ามันน่าจะบางเนาะมันเลยได้แบบเยอะอะ
อืม
แต่
มันออกไม่ได้เลย
อ่ะใส่เลย
ไม่เหมือนเอาให้พี่แม่ใส่
มันอุ้มลูกโชว์ดิ
รถถังอะ
มารวยแล้วกันอะ
อุ้มรถฮาร์เลย์ดิ
โอ้โหฮาเล่
ยังไม่ได้ถ่ายคู่กับฮาร์เลย์เลยนะ
ฮาเล่ก็ไม่ไหวอะฮาเล่ใหญ่เกิน
ไม่ครับผม <laughs>
พรุ่งนี้ก็เก็บ
โอ้วินเทจมากเลยอะตัวเนี้ย
วันนั้นที่พี่เจนที่รอหนูรอแล้วพี่เจนปิดประตูแล้วอะมันเดินมาหนูยังตกใจตัวมันเลยเกือบเท่านี้แล้วอะ
สูงกว่ารถถังอีกอะฮาเล่อะ
สูงกว่า
สูงกว่ายาวกว่า
หรือมันผูกไอ้นี่วะขน
อะไรอะ
ไม่รักมันแล้ว
มันเยอะ
สวัสดีค่ะคุณพี่มาเร็วๆ มาเร็วๆมาซื้อของเร็ว
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
โอ้โห อะไรเนี่ย
แดดจ้าอันนี้แดดจ้าพี่
ตก
วันนี้ฝนตกเหรอ
เขาบอกเหรอ
ลงอะ
ดูมาแล้วเสียงเจดูมาแล้วเดี๋ยว4
รู้
โมงเย็นเจอกันที่ มาไวหน่อย
มันมาแบบ ว่าจะตากผ้าไง เช้าซักผ้า
วิลสันค่ะ
สวยว่ะสี
สีไข่ไก่ อ่ะหมิวออกไป
ใครสนใจเสื้อผ้าร่มรีบสั่งกันเลยพี่จ๋าเดี๋ยวจะหมดนะ อะไรนะ
ถอดแว่นก่อนถอดแว่น
ตกแหง
ตกแหง
อ่านไงตกแหงวะ
ไอ้มู ไม่ดูท่าไอ้มูขยับแว่นอยู่เมื่อกี้เจ๊
โปโลแบรนด์ราคาเท่าไหร่ไม่มีเลยคุณพี่โทรมาว้าวไนกี้ อุ้ยแต่ดำแบบดำสนิทเลยนะเห็นปะ
ไม่ตกหรอกเดี๋ยวจะปักตะไคร้ให้โอ้โห
โอ้ยอย่าทำอะไรที่มัน
อุ้ยแต่ตัวนี้มันเหมือนบางตัวมันอาจจะมีอย่างเงี้ยพี่เหมือนบุ ขนข้างในอ่ะ
เป็นกำมะหยี่ปะ
จะรวมกันไปเด้อ
ปักตะไคร้ให้รับรอง รัดเซล
ฟ้า
พายุเข้าหนักกว่าเดิม
สำหรับฟ้า ดูค่ะ
มาไม่ได้แล้วพี่ให้มุกตกน่าจะ
ไอ้มิวทำไมค่ะ
เดี๋ยวปักตะไคร้
ไอ้มิวทำไมขำแบบนั้นน่ะ
รับรอง
ไอหมิวที่บ้านเองมีปักตะไคร้ด้วยเหรอ
ไอ้มิวขำอะ อย่างเงี้ย
เหมียวไปว่าอะไรวะ เดี๋ยว
ขำแบบ
หล่ออ่ะตัวนี้หล่อกระเป๋าจิงโจ้ข้างหน้า อุ้ยสปีโดครับ ดูลูกสีสดไว้ให้ลูกนึงพี่โจ๊กบอก
อ้าวพี่โจ๊กโถ
พี่โจ๊กเปลี่ยนโปรไฟล์พี่โจ๊กไอ้นี่ไม่เอาเหรอกางเกงทำงานป้ายเขียวมงกุฎมาแล้วนะ
เอ้ย
ถ้าไม่เอาหนูจะโพสไอ้นี่นะสปีโดครับ
โหอะไรก็ขายไปแล้ว
อ่ะขายหมดยัง
เหลือไม่กี่เหลือสองลูกสาม
นะ ลูกค้าหัวเร้อนเลย
เหลือแค่นั้นหนังถ้าเหลือเยอะ
ปักแล้วพายุเข้า
วีไม่จริง
น้ำท่วมมาดิพี่
จริง
ปักแล้วน้ำท่วมแน่นอน
ปักตะไคร้ปุ๊บนะฝนหยุด
อุ้ยหล่อมากเลยอะ
รับรองไนกี้วินเทจครับผม
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
อันนี้มันเป็นกระดาษสติกเกอร์นะถ้าต้องเอาไปแกะเอา
ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่กลัวใครไม่รู้ว่าใส่วินเทจครับ
เป็นไง
อันนี้เป็นเหมือนแบบมินิมอลค่ะสายแคมปิ้งแคมใจ
หา
วันที่29ไปเอานะ
โอ้โห
อุ้ยได้ดิ เอาของขวัญติดไม้ติดมือมาด้วยนะพี่โจ๊ก
ทำไมมันนานขนาดนั้นล่ะไม่ต้องรอถึงวันนั้นหรอกพรุ่งนี้ก็มาได้แล้ว
ใช่
เบนเลือกสีสดๆให้พี่โจ๊กลูกหนึ่งเนี่ย
พี่โจ๊กเหรอ
นอชิกะนอชิกะ
พี่โจ๊กไปส่งด้วยเลยปะครับ
ก็ครับพูดเพราะเลย เบนก็เอาลูกที่เบนเลือกไว้ให้พี่โจ๊กดิ
ไม่มีไม่ได้เลือกไว้
ไอเบมังก็จะซื้อเองเหมือนกันพี่โจ๊ก นิวบาลานซ์
แบรนด์มีให้รุนนะจ๊ะสวัสดีค่ะกระสอบเท่าไหร่คะ
3,700 บาท
เขียวเหนียวซับ
โลโก้อยู่ไหน
โอ้โห
Under
โอ้โห ใหญ่โตโมโหระทึกใช่ไหมแขนมันเขียนว่า under ป่ะเออเนี่ย
Under
เห็นไหมพี่แขนมันเขียน under
มองไม่เห็นแต่ว่าโลโก้มันเป็นสี
สีแดงอุ้ยแต่โลโก้ใหญ่มากเลยนะ
มานะมานะ
สวยนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ
หมดเร็วมาก
Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะได้สิ
หมายถึงว่า <laughs> เอามา
ลอดช่องวัดเจ็ดมา พี่โจ๊กลอดช่องวัดเจ็ดมา
พี่โจก็จะไม่มาแล้วเนี่ยบอกไม่กล้ามาโกดังเพราะว่า
เอามาเผื่อน้องๆ กลัวลอดช่องวัดเจ็ดอ่ะ
กลัวละ หยอกหยอกไม่ต้องมีอะไรมาฝากหรอกมาแค่ตัวแล้วหัวใจก็พอนะเวลามานะพี่โจ๊กนะ แล้วก็ซื้อของเยอะๆก็พอแล้ว
ดำสนิทได้โอเค จริงๆอยากอันนี้นะขนมจีนวิญญาณปูอ่ะแต่ว่าร้านปิดไปแล้ว
ร้านปิดไปแล้ว
จริงๆจริงๆอยากติดรถกลับไปกับพี่โจ๊กเลยนะ
ไปทำอะไรเบน
วันนั้นนะผ่านตลาดไอ้นี่ด้วยนะ
เออมันดึกแล้วไงถ้าไม่ดึกอะแวะแล้ว
ตลาดพี่โจ๊กอะ ตลาด
ดึกแล้ว
มีเกมเล่นป่ะโอ๊ยเขาเล่นกันทุกเดือนเขาเล่นไปแล้ว
โอ้โหจะมาเล่นเกม
จะมาตังค์กูนี่ว่า
โอ้โหจะมา
ไม่จบไง พี่โจ๊กไม่จบไง
โอ้โห
เอาไป500แล้วยังไม่จบอีกเหรอ Under ค่ะ
เหมือนมาเล่นเอา
โคลัมเบีย
โคโคโค
มาเล่นเอาส่วนลดไปในตัว ได้อยู่
ไม่ได้ส่วนลดจะเอาเงินสด หวานเจี๊ยบ อ่ะเอามา มุกมาเลือกมา
พี่เอ้ยเมื่อยจัง
แก่แล้วเนี่ย
นั่งนั่งเมื่อย
ตัวไหน ไอตัวไนกี้ที่เข้าแขนศอก อยู่ไหน แล้วอีกตัวนึงเนี่ยไนกี้ที่เป็นตัวหนังสืออะ สีดำๆสี
เออ
เออ
เป็นไงครับ จอว่าไงลูก โอ้
มาพี่นะ
สงสารลูกค้าว่ะต้องไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แสงมันแยงตา
พี่หนู
ปิดหน้ามันไว้เลย
แสงไม่ไอ้นี่แสงมัน ช่วงนี้หนูตาไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่
อะไรลงมาหน่อย อ่ะพี่ ใครจะรับรีวิวนะคะ คุณพี่ลืมไปรีวิวขายแล้ว เออมันเป็นอย่างนั้นวะ
ลมแรง
ลมแรงเหรอ อ่ะใครจะรับกระสอบใหม่ทักได้เลยพี่ของลงสดๆเมื่อเช้ามาเร็วหมดเร็วนะคะ เสื้อผ้าร่มป้ายดอกไม้ค่ะ